สวัสดีอีกครั้งครับกับ LINE Rangers ครับ เมื่อกี้จบไว้นะ <laughs> ทำคลิปสั้นไปด้วยครับ อันนี้ครับ ตารางที่เห็นก็ประมาณนี้ มีตารางปกติ แล้วก็อันนี้ตารางที่จะดีขึ้นมาหน่อยนึง เปิดเลยแล้วกันนะ เฉลยเฉลยไปแล้วไม่รู้จะกักไว้ทำไม นี่คือตารางดีมาอีกขั้นหนึ่ง แล้วก็ตารางโหดสุดเท่าที่เจอนะ เจอทั้งหมดก็มีประมาณนี้ ตารางกากสุดก็เอาไว้ที่หลังแล้วกัน เอ้ย ไม่ต้องพูดถึงเพราะใครๆก็เห็นแล้วนะ ส่วนตารางนี้ก็ อืม เราจะไปสนกันตรงที่ว่าเรามีทางเลือกหรือเปล่า กดจรวดเหมือนจะไปลงในจุดที่เราเลือกได้ อย่างตารางนี้ก็ถือว่าดีขึ้นมาระดับหนึ่ง อืม เอาไปอ่านพูดอะไรเทพๆก่อนดีกว่า เทพๆคือก็ไม่มีทางเลือกครับ เดินไปเรื่อยๆครับ ไม่มีอะไรพิเศษ ซึ่งก็หวังว่ารอบหน้าคราวหน้า เขาจะมีไอเทมพิเศษมาให้เรา ประมาณว่าเดินครบรอบกี่ครั้ง แล้วอาจจะได้มีแบบเลือกช่องได้อะไรอย่างเงี้ย เป็นตั๋วเป็นพลังพิเศษแบบไม่เกี่ยวกับในกระดานเนี่ย ไปผ่าน quest นู่น quest นี่มาอะไรเงี้ย เดี๋ยวแจกให้ฟรีเลย เอาไว้ใช้สำหรับตารางนี้นะ เพื่อคุณจะได้เลือกลงกบเก้าดาวได้ชัวร์ๆอะไรประมาณนี้ เนี่ยตารางสูงสุดมันไม่มีอะไรเลือกครับ ก็เดินไปจนจบ เราคงอยากเดินทีละหนึ่งทีละหนึ่งอะนะ คงไม่อยากได้ทีละห้าทีทีทีละสิบละทีละห้าทีละหกที่ขาดทุนเลย ถ้าตารางเนี่ยไปไวไม่ได้แน่ แต่เราก็เลือกไม่ได้ครับ มันสุ่ม อ่ะ กลับสู่การเลือกครับ อันนี้เราเลือกได้ใช่ไหม เป็นตารางที่ดีครับ อยู่ที่เราชั่งใจแล้วว่าจะเอาอันไหน ถ้าเราตกจรวดทางด้านซ้ายมันเลือกได้ใช่ใช่ไหมเราว่าจะลงจุดไหน อย่างผมอาจจะไปคิดว่าตารางนี้ไม่น่าสนใจ มุ่งไปที่ตารางกบเก้าดาวดีกว่า ก็ได้ครับ อาจจะเลือกไปเนี่ย เจ็ดพัน ด้านขวาแล้ว จบเลย จะได้เน้นเก็บรอบเน้นไปหากบเก้าดาวล้วนๆก็ได้ครับ แต่ที่จริงแล้วผมไปเลือกผลึกหนึ่ง หนึ่งพันครับ แล้วก็เดินใหม่อีกรอบครับ คืออะไรอะแต้มศักยภาพใช่ป่ะร้อยแต้ม มันต้องลงกี่รอบวะ หรือผลึกสีม่วงมันก็มีค่านะ อันนี้ก็ต้องไปชั่งใจกันเอาเอง <laughs> ว่าอันไหนจะดีกว่า ส่วนไอ้อันที่ขึ้นว่าคูณสองก็ได้ไอเทมสองชิ้นก็ดีนะแต่เวลามันให้เลือกลงจุดอ่ะมันไม่ให้ลงตรงหัวมุมครับ มันให้ลงพื้นๆเลย ช่องที่มีไอเทมเท่านั้น อันนี้ก็เลือกสองอย่างครับ ถ้าคิดว่าอันนี้เราพอใจแล้ว ก็กลับมาเดินใหม่ตั้งแต่ต้นครับ ย้อนมา เนี่ยถอยได้ห้าปุ๊บใช่ไหมจากเริ่ม แล้วก็ย้อนมาช่องผลึกหนึ่งพันด้านหน้า แล้วเราก็ถอยได้สี่ หนึ่งสองสามสี่ไปลงจรวดอีกรอบ แล้วก็ย้อนเราก็เดินย้อนมา วนไปครับ ก็ได้นะถ้าคิดแค่คิดว่าคุ้ม แต่ดูแล้วก็ไม่น่าคุ้มนะหรือเราเอาไปแค่หนึ่งพันมันน้อยนะ ไปลงเอาศักยภาพก็ได้ครับ ศักยภาพสีสีไอสีแดง ก็คุ้มอยู่มั้งไม่รู้เหมือนกัน แต่คิดอีกที <coughs> เอาผลึกแล้วไปไปเลยดีกว่าเจ็ดพัน เราข้ามเลยดีกว่า ส่วนอันนี้ก็เช่นกันครับไอ้พวกนี้ เออนะผมน่าจะเคลียร์ในหัวแล้ว ทีแรกก็คิดอยู่เอ้ยคุ้มไหมว่าตารางนี้เดินวนหลายๆรอบจะดีไหม เพราะตารางนี้จะเดินวนได้ไง เพราะ เท่าที่ลองก็ทอยตกจรวดอย่างบ่อยเลย แล้วก็ย้อนมารับอันล่างๆเนี่ยหนึ่งพันอย่างเงี้ยแร่หนึ่งร้อยศักยภาพหนึ่งหนึ่งร้อยวนอยู่อย่างเงี้ย ก็ทำไปแล้ว นิดหนึ่ง ส่วนอันนี้ก็ มันเลือกไม่ได้ครับ <laughs> reset อะไรบ้างบ้างวะเนี่ยโอ้โหสิบตัวห้าตัว ถ้าไม่ตกไปพวกขนกระจอกกระจอกก็ คุ้มหมดแหละ อันนี้เลือกก็เลือกไม่ได้เดินอย่างเดียว อันนี้ก็เลือกได้ก็จะเลือกจะเดินวนยังไงก็แล้วแต่ แต่เรา ผู้เล่นใหม่อาจจะเอาอันนี้ก็ก็ได้นะ เพราะไปอัดศักยภาพนี่ก็ได้เต็มๆเหมือนกัน เนี่ย จะเลือกเอา ส่วนอันนี้ก็ คูณสองก็จรวดก็ผ่านๆไหมครับ ข้ามไปเอาตั๋วห้าเลย ถ้าได้จะจะจรวดลงอะ ไปเอาห้าตั๋วแล้วก็ไปไปซะ เพราะเกียร์มัน มันไม่ได้ใช้ ถ้าเป็นแบบรองเท้าอะไรเงี้ย ผมว่าผมอาจจะ เฮ้ยสนไว้ชอบไว้อะไรเงี้ย ถ้าได้คูณสองก็ได้ไอเทมสองสองสองชิ้นนะ แต่อันนี้มันสองชิ้นไปก็เท่านั้นครับ ไม่ได้น่าสนใจอะไร มีอะไรได้สองชิ้นแล้วคุ้มมาตัวละเดินไม่ถึงหรอก ต้องได้คูณสองเสร็จปุ๊บ ไปลงจรวดปุ๊บ แล้วโหลดลง ห้าตัวนั่นแหละถึงนั่นจบสวยงาม โอเคครับ ประมาณนี้ หรือใครเจอตารางที่แตกต่างจากนี้ก็ บอกด้วย เดี๋ยวผมคงไม่หาข้อมูลเพิ่ม แต่แต่อันนี้รีบมาทำคลิปครับ มาแนะนำว่า ควรจะประมาณไหนดี เนี่ยมันยังชั่งใจอ่ะ อันนี้ก็คงจะข้ามๆไป และอันนี้มันเลือกอะไรไม่ได้เดินไปเรื่อยๆ แล้วแต่ดวง เดินช้าๆได้ยิ่งดี แต่อันนี้ยังเลือกอยู่ว่า อืม เอาผลึก เอาศักยภาพสีแดงดีดีไหม ไม่ต้องรีบเดิน ถ้าทะลุไปก็ช่างมัน ไม่ ไม่ว่าอะไร หรือจะ ลง เจ็ดพัน แล้วก็ข้ามๆไปเลยก็ได้ครับ โอเคครับ ขอให้โชคดีในการเดินครับ แต่กิจกรรมอย่างนี้ชอบนะ ได้คุ้มดิ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ เล่นไปเป็นวันแล้วก็ได้ของด้วย ได้ของดีด้วย ได้ลุ้นด้วย แต่จะดีกว่านี้ครับ ควรจะมีไอเทมพิเศษ ไอ้ตรงเดินครบรอบนะอาจจะให้ จรวดฟรีสำหรับด่านนี้อะไรอย่างเงี้ย คนละหนึ่งอัน คืออย่างน้อยการันตีว่าคุณได้ชัวร์ๆ หรือไม่เป็นจรวดที่มีกบแดงเก้าดาวขี่เลยก็ได้ก็คือ ถ้าคุณเปิดได้ฉากนี้ปุ๊บ คุณสามารถกระโดดไปเอาเก้าดาวเลยตั้งแต่ต้น แต่ถ้าคุณมันก็ไม่ดีนะ ถ้าอย่างนั้นแจกไปเลยก็ได้ดีกว่า เพราะยังไงระหว่างทางเราก็อยากได้ แต่เราก็ไม่อยากพลาดกบเก้าเก้าดาว ถ้าอย่างนั้นก็แจกเลยดีกว่า <laughs> ไม่มีตั๋วหรอก ไม่ต้องมีอะไรพิเศษหรอก แจกให้แบบไอ้ตรงเดินครบครบรอบก็ก็ให้ไปให้ไปให้ไปเลยหนึ่งตัว ที่เหลือก็ไม่รู้นะ จะได้ไม่ต้องรู้สึกแบบ เออ น้อยเนื้อต่ำใจ เขาได้เราไม่ได้เลย เขาได้ต้องสองตัวเราเดินวนแล้วข้ามหมดเลยอย่างเงี้ย มันก็จะมีเคืองกันนิดๆ โอเคครับ บ๊ายบาย